Tammy Abraham ค่ะได้บรรลุข้อสัญญากับ AS Roma เรียบร้อยแล้ว โดย Tammy Abraham นะคะได้ย้ายจากทีมเชลซีค่ะ โดยมูลค่ากว่า สี่สิบ ล้านยูโร โดยมาเข้าร่วมกับโชเซ่ มูรินโญ่อดีตผู้จัดการทีมเชลซีนั่นเอง โดยในแถลงการณ์ของโรม่านะคะได้กล่าวว่าแทมมี่ได้เซ็นสัญญา ห้า ปีค่ะ และถ้าหากว่าโรม่าสามารถขายแทมมี่ได้ในอนาคตนะคะ เชลซีก็จะได้ส่วนแบ่งด้วยเช่นกันค่ะ โดยสื่ออิตาลีนะคะ เขาก็ได้รายงานว่าแข้งวัย ยี่สิบสาม ปีคนนี้จะได้สวมเสื้อหมายเลข เก้า ที่ว่างจากการย้ายทีมของเอดินเชโกที่ย้ายไปอินเตอร์มิลาน สำหรับแทมมี่นะคะ เขาก็ได้ออกมากล่าวว่าโรม่าถือเป็นทีมที่สมควรสำหรับการต่อสู้เพื่อถ้วยรางวัลค่ะ และเขาก็อยากเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยพาให้โรม่ากลับไปสู่ระดับที่คู่ควรอีกครั้งค่ะ
คลิปนี้สนับสนุนโดย Protect Healthcare สำหรับใครนะคะที่สนใจเจลล้างมือแอลกอฮอล์สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี ที เอช ซี ค่ะ